ชาวจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในช่วงปลายปีที่ผ่านมาได้รวมตัวกันเรียกร้องขอให้ตรวจสอบเรื่องการช่วยเหลือจ่ายเงินเยียวยานะคะหลังจากที่หลายครอบครัวไม่ได้เงินบางคนได้เงินเยียวยาแต่ก็ได้แค่หลักร้อยบาทค่ะ
เห็นแต่หลังคาอย่างเดียว
สภาพของบ้านนางสาวแอเสาะเจโอซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายจากอุทกภัยปลายปีที่ผ่านมานะคะฝาผนังบ้านนั้นถล่มลงมาเกือบทั้งหลังมีเศษอิฐตกอยู่ ผู้เสียหายนั้นบอกว่ายังไม่ได้ซ่อมแซมบ้านเพราะว่ายังไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าเงินเยียวยาจากภาครัฐตอนนี้ก็หาสังกะสีหาแผ่นป้ายโฆษณามาปิดทับกันแดดกันฝนแค่นั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้หลังเดียวยังมีชาวบ้านอีกหลายร้อยหลังที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาล่าสุดทางชาวบ้านไปรวมตัวกันเรียกร้องให้ตรวจสอบหลังจากที่พบว่ามีชาวบ้านมากกว่าร้อยละแปดสิบที่ยังไม่ได้เงินเพราะว่าไม่มีหลักฐานภาพถ่ายความเสียหายแสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบางส่วนมาจากปัญหาภาพถ่ายที่ส่งให้เจ้าหน้าที่ไม่ตรงกับหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือ การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครั้งนี้ก็มีชาวบ้านได้รับเงินเยียวยาสูงสุด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่ำสุดคือหนึ่งร้อยบาทค่ะนั่นก็ทำให้ชาวบ้านตั้งคำถามถึงหลักเกณฑ์การพิจารณา
คือเวทน้ำท่วมเนี่ยที่บ้านก็คือหายไปหมดเลยค่ะ เสื้อผ้าไม่มีสักชิ้น
ขอให้ตรวจสอบ ดูด้วยว่าใครเป็นคนจ่ายเงิน เงินที่ได้มานี่เป็นยังไงถึงได้คนละ ร้อยสองร้อยก็มีแล้วเอามาทำอะไรคะ ขอให้ช่วยตรวจสอบด้วยค่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่หรือว่าทางการตรงไหนไม่สุจริตขอให้ตรวจสอบด้วยค่ะ
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดนราธิวาสที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครอบคลุมทั้ง สิบสาม อำเภอของจังหวัดนะคะอำเภอที่มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำสุไหงโกลกแม่น้ำนาราและแม่น้ำสายบุรี ความเสียหายจากอุทกภัยในครั้งนั้นก็ทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบล ห้าร้อยแปดสิบแปด หมู่บ้าน หกสิบสอง ชุมชนรวมแล้วกว่า สามแสน คนมีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คนสูญหาย หนึ่ง คนค่ะ